สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์มาดูซิว่า สัปดาห์นี้ไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีสิงห์ มาค่ะชาวราศีสิงห์ ไพ่ตัวตนของคุณคือ The Lover ชีวิตของคุณช่วงนี้จะมีตัวเลือก มากกว่าหนึ่งทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักการเงิน หรือแม้กระทั่งการเลือกสิ่งถูกและผิด ความดีและความเลว ผิดชอบชั่วดี คุณจะต้องเลือก สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ ราชาไม้เท้า ลักษณะของบุคคลที่มีความมั่นคง ทั้งการงานและการเงิน คุณจะได้เจอบุคคลลักษณะเช่นนี้ สิ่งที่คุณคาดหวัง The Magician อืม The Magician หมายถึงว่า คุณคาดหวังที่จะ ทำอะไรบางอย่าง และคุณคาดหวังว่ามันจะประสบผลสำเร็จ คุณต้องการดำเนินการอะไรบางอย่าง ดำเนินการกิจการอะไรบางอย่าง ณ สัปดาห์นี้ และคุณคาดหวังว่ามันจะประสบผลสำเร็จ อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว หกถ้วย คุณจะมีการง้อขอคืนดีกับ คนรักเก่าหรือแฟนเก่า หรือแม้แต่คุณ จะมีการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่คิดแล้วทำให้คุณมีความสุข หรือแม้แต่บางคนอาจจะมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนเก่าสมัยประถมมัธยม หรือแฟนเก่าคนรักเก่า อะไรเก่าๆ ส่วนไพ่อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานของชาวสิงห์คือ แปดดาบ คุณมีความรู้สึก ถูกปัญหา ลุมเล้า ถูกปิดหูปิดตา คุณไม่กล้าที่จะขยับ รอคอยการเปลี่ยนแปลง รอคอยความช่วยเหลือ ไม่กล้าขยับ รอคอยความช่วยเหลือ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือสามดาบ คุณจะรู้สึกผิดหวังเสียใจ เหมือนถูกหลอกลวงหักหลัง หรือบางท่านอาจจะมีภาวะโรคหัวใจก็เป็นได้เช่นกัน หรือแม้แต่ภาวะโรค เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องความรัก รักสามเศร้า ทำให้คุณเจ็บปวดใจก็เป็นได้เช่นกัน ส่วนไพ่สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือเจ็ดถ้วย คุณรู้สึกว่าตัวเองมีทางเลือกมากมาย คุณมีจินตนาการมากมายในหัว แต่คุณยังไม่สามารถที่จะดำเนินการสิ่งใดหรือเรื่องใดได้เลยในขณะนี้ มันถึงได้มาอยู่ในสิ่งแก้ไข ส่วนไพ่คำแนะนำ เดท ไพ่แนะนำคุณว่าให้คุณจบกับอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือคุณอาจจะต้องเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หรือแม้แต่ชาวสิงห์บางคนอาจจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ การสูญเสียบุคคลที่มีอายุมากกว่าคุณส่วนสิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจก็คือ The Chariot คุณต้องการเดินทาง คุณพยายามที่จะทุ่มแรงกายและแรงใจเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้ ให้ได้รับชัยชนะ หรือแม้กระทั่ง เอ่อ บางคนอาจจะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์หรือรถ คุณอาจต้องการซื้อรถหรือใดๆเกี่ยวกับรถยนต์ ทำงานเกี่ยวกับรถยนต์ ใดๆก็ตามแต่ ส่วนไพ่ใบสรุปของคุณก็คือ ส่วนไพ่ใบสรุปของคุณก็คือแปดถ้วย คุณจะมีการ เปลี่ยนแปลงกิจการงาน หรือคุณจะมีการเดินทางห่างไกลจากคนรักไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และเอ่อบางท่านก็อาจจะ มีการ เดินทาง เพื่อออกไปหาสิ่งที่ จะทำให้คุณเติมเต็มในชีวิต โอเคค่ะ ชาวราศีสิงห์ขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ บ๊ายบาย